ยังมีเวลาอีกเยอะครับครึ่งแรกยังเหลือเวลาอีก พอสมควร ครึ่งหลังอีกยี่สิบห้านาทีหนึ่งประตูต่อสองครับ ดูเกมต่อเข้าขวายิงด้วยซ้ายโอ้โหหน้าประตูตอนนี้เป็นอะไรครับทางด้านของส.คิดถึงฟาร์ม จะอุดแล้วก็สวนกลับเอาเด็กเพชรได้บอลพลิกได้เด็กเพชรพลิกได้ไหลมาทางซ้าย ได้บอลเคาะเอาเบาไปนิดนึง จากพี่น้องสกลนคร มุกดาหารนครพนมดึงจังหวะนิดนึงส่งมาทางขวากองสันติผู้ทำประตูตีไข่แตกไหลบอลมาให้ไปได้สิบสองเข้าซ้ายสิบสองเข้าซ้ายยิง ไม่ตรงกรอบ เอาละครับตอนนี้มีอะไรดีๆเลยครับแหมนั่งลุ้นกัน สุดมันนะครับทางด้านมานั่งสำรอง ไม่เป็นหนึ่งต่อสอง ยังไม่แน่เหมือนกัน มาดูเกมต่อครับทางด้านของสองถึงฟาร์มชุดเอโยนยาวของ อนุสรณ์ปืนทะเลเปิดตามช่องให้วิบูลย์ วิบูลย์ได้บอลวิบูลย์อยู่ไหนล้มผู้ตัดสินให้ฟาวล์อีกครั้งหนึ่ง แหมคู่นี้ทันกันจริงๆ มาดูฟรีคิกบองสันติ ผู้ทำประตูตีไข่แตกได้ บองสันติตั้งลูกเตะผู้ตัดสินเช็คความเรียบร้อยอาจารย์โต้ สัญญาณต้องมาก่อนให้สัญญาณแล้วสันติเปลี่ยนจุดนิดนึงยิง โดนทัดบอล โดนบล็อกออกเป็นลูกเตะมุมของทางด้านทีมทีม ทีมทีมพี่เพื่อนน้อง สกลนครนครพนมมุกดาหารนครสวรรค์บุรีรัมย์เข้าซ้ายของโจ้เข้าซ้ายหาเหลี่ยมอยู่ซ้ายเปิดไม่ได้โดนสกัดอาจารย์โตโต้ให้ไปลูกเต็มทีมทุ่มทุ่มบอลลงที่กองสันติ มีเกี่ยวลูกนี้เสียฟาวล์ ฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งครับของทางด้าน ทีมทีมพี่พี่น้องสกลนคร มุกดาหารนครพนมบุรีรัมย์นครสวรรค์หนองคายอุดร มาดูลูกนี้ครับฟรีคิกซ้ายเหลี่ยมนี้ออกผู้กองโจ้ ผู้ทำประตูตีไข่แตกคุณคุณยาลัยก็นั่งชมเกมอยู่ เตะเข่าในขวาซ้ายโยนยาวมันสองสองประตูปัดออกได้โอ้โห ยังตียังตีเสมอไม่ได้นะครับรีบทันทีครับทางด้านของทีมโยกมาสองสอง ไม่มีใครบอลตกลงพื้น ความรีบความเร่งยังไม่ออกด้วยของโจ้ ของโจ้ยกบอลเปลี่ยนแดนมาแดนกลางหมายเลขเจ็ดเอาบอลลงสวยเปิดให้แล้วก็ กองโจ้เข้าซ้ายกองโจ้ยกมาเข้าเสาสอง วิ่งครับตอนนี้ทางด้านของทีมทีมเพื่อจะตีไข่แตกจะตีเพื่อตีเสมอเอาบอลไม่อยู่เท้าออก โอ้ความเร่งความรีบก็ไม่แน่เหมือนกันครับ มาดูใหม่ครับครูเชษหนีมาได้สองคิดถึงฟาร์มครูเชษได้บอลเปิดมาทางขวาเข้าขวายิงโอ้โหไม่ตรงกรอบแล้วมีสัญญาณฟาวล์ขึ้นมา ใบเหลืองแรกมาครับหมายเลขแปด ของทางด้านเรียมทีม ดูฟรีคิกของทางด้าน สองคิดถึงฟาร์มครับ บอกกำแพงถอยมาถอยมา กำแพงถอยมาถอยมาครับ โดนนำอยู่สองหนึ่งครับทางด้านของเรียมทีมพี่น้องสกลนครมุกดาหารนครพนมบุรีรัมย์ นครสวรรค์อุดรหนองคายสัญญาณมาเด็กเพชรเปลี่ยนจุดมาให้กุเชษกุเชษถ้าจะยังไม่ยิงโอ้โหกุเชษยังไงบุกบุกไปแล้วไม่ผ่าน อยากได้บอลแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวเสียฟาวแล้วมีเหลืองมาแล้วเด็กเพชรได้หนึ่งเหลือง เอาละครับตอนนี้ ต้องยอมรับความตัดสินครับ เด็กเพชรได้หนึ่งเหลือง ฝ่ายละเหลืองครับตอนนี้ มาดูต่อครับเกมสนุกครับคู่รองชนะเลิศ ยังนำอยู่สองหนึ่ง เปิดเกมใหม่กองสันติ กองสันติพาบอลทัวแล้วยิงด้วยขวาเข้าประตูตีเสมอสองประตูต่อสองโอ้ แม่เอาแล้วตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้นำนำสองลูกครับทางด้านของสองกิโลฟาร์มนำสองลูกณตอนนี้ผู้ทำประตูตีเสมอก็คือผู้กองโจ้กองสันติ ไล่มาเป็นสองประตูต่อสองครับเสมอแล้วครับตอนนี้โอ้ไม่น่าเชื่อครับ เกมมาสนุกช่วงท้ายเลยครับครึ่งแรก เด็กเพชรยิงข้ามข้าง
พี่บีบยาวนะพี่บีบบีบเคลียร์ บีบเคลียร์
มาดูครับความเร็วความคล่องความขยันของทีมทีมตอนนี้ทีมมาหน้าประตูตรงนี้ทีมทีมยิงยังไม่ได้แล้วผู้ตัดสินให้ฟาวล์ก่อนอะไรเกิดขึ้นโอ้โหล้มไปทั้งสองคน แหม เอาครับหลุดเวลาไปเลย
ครับผม
ตอนนี้ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบครับเสมออยู่สองประตูต่อสอง และได้ฝั่งละหนึ่งเหลือง
ถ้าประตูเจ็บไปยิ่งไปแล้ว
เอาละตอนนี้ทางด้านของ โค้ชสวนกุหลาบ กำลังจะวิ่งออกไปเอ้าวิ่งรถตู้เถื่อนเห็นตีเสมอแล้ววิ่งออกไปเลย <laughs> มาแล้วเก่าแล้ว <laughs> ว่าคันตุโซ่ ดูนะฮะถ้าเจ็บมากบอกนะครับจะโทรไปหนึ่งหกเก้า ลุกขึ้นมาได้ครับผู้รักษาประตู มาดูครับมาดู ประตูนี้มีสิทธิ์ได้หมดทุกอย่าง มาดูเกมต่อครับ สัญญาณให้เล่นครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ประตู โดนมาตรงนี้เสียฟาวอีกแล้ว เป็นการหมุนนิดนึง มาดูต่อครับเป็นบอลอาวุโส ลูกตั้งเตะ ออกจาก ห้าหลาสิบหลาครับ อาจารย์สนบอกออกมาเลยออกมาเลยเอามาครับโยนยาวมาเอาบอลลงครับไม่ได้สองถึงฟาร์ม คืนหลังนิดนึงโยนยาวมาครั้งหนึ่ง เอกเพชรใช้ความหนาความดีมาครับให้สั้นโอ้โหเคลียร์ออกก่อนครับแม่เท้าเร็วก่อนนิดนึงกอสันติลงมาช่วยกอสันติใส่ใจกลาง อนุสรณ์ปริศนียิงมาหน้าประตูโดนบังกันหนึ่งโดนบังโดนบัง ผู้ตัดสินว่าไงเสียฟาวหรือเปล่าโอ้โหเอาแล้วตอนนี้เป็นไง เป็นยังไง อาจารย์หมายเลขแปด
มันมันอยู่ในเขตได้นะ
หมายเลขแปดเป็นสองเหลืองนะหมายเลขแปด อาจารย์สนอาจารย์สนถ้าเลขแปดสองเหลืองนะครับ อาจารย์สน สองเหลืองครับเอาโอเคครับสองเหลืองแดง โอเคครับ ครับตามกติกาครับเห็นเห็นว่าเป็นลูกฟาวล์ หมดเวลา
เจ็บแล้วครับเจ็บแล้วครับไปดูนะครับ
ดูเจ็บครับดูมาเจ็บอยู่ในช่วงหมดเวลาพอดีโอ้ได้หนึ่งเหลืองอีกเป็นสองเหลืองครับธรรมดาครับ สองเหลืองเป็นหนึ่งแดง เล่นน้อยกว่าหนึ่งคนนะครับทางด้านของทีมทีม ดูครับลูกเมื่อกี้ครับ บางกันผู้ตัดสินเห็นเป็นลูก ในการเข้าด้านหลังหรือเปล่าก็ให้ลิงหนึ่งเหลืองครับหมายเลขแปดของทางด้าน ทีมทีมพี่พน้องสกลนครมุกดาหารนครพนมครับ ดูครับว่าจะเป็นยังไงปรับกลยุทธ์แล้วครับทางด้านของ ทีมทีมพี่พน้องครับผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคน มาดูเกมต่อครับอาจารย์โตโต้เช็คความเรียบร้อย มาดูว่าจะเป็นยังไงลูกนี้ ดูครับ สัญญาณให้เล่นครับ ยิงโดนกระแพง และผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกยังเสมออยู่สองสองครับพักสักครู่ครับครับครับ ประตูสอคิดถึงฟาร์มโยนไปหน้าโดนสกัดออกมา อนุสรณ์มงแต่กลางได้ด้วย โมสกัดอ่าครับกองโจ้คนเดียว เจอกับผู้กองโยกองโจ้ไล่บอลผู้กองโจ้ซ้ายไหลเบียดได้ผู้ตัดสินให้ได้ต่อกองโจ้พาไปผู้กองโจ้เข้าไปเปิดมาทางขวาได้บอลครับยิงเป็นประตูครับโอ้โหมาเลขสามโอ้โห เอาละตอนนี้ โอ้มีคำว่าเยี่ยมมากจากผู้หมวดผีด้วย เกมครึ่งหลังเปิดออกมาครับทางด้านของเดียมทีมพี่พน้องสกลนครมุกดาหารนครพนม นครสวรรค์อุดรหนองคายขึ้นนำโดยการทำประตูของหมายเลขสาม สามประตูต่อสอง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  โอ้โหคนน้อยกว่าตอนนี้ขึ้นนำแล้วคุณยายอะไร อะไร เอาบอลมาตั้งครับจ่าโต้งราชนาวีจ่าโต้งโกลาย โยนโด่งมาสงประสงค์จากนาวโดมเข้าขวายิงประตูปัดออกมา แดนกลางแนวบอลครับกองโจ้สันติกองสันติพาบอลมาความเร็วสูงกองสันติล็อกเข้าซ้ายเข้าซ้ายเปิดมาหน้าประตูจับบอลได้อยู่หมายเลขสามผู้ทำประตู ที่สามมายิงด้วยซ้ายโอ้โหสกัดออก อยากใช้เท้าสกัดออกได้ครับสสจันทร์ขี้หดทนหายครับตรงนี้รู้จักไหม โอ้เสียวจริงๆครับโดยเฉพาะบอยคันตูโซ่ เจ๊ต่อยไปไหนแล้วเจ๊ต่อย <laughs> มาดูลูกเตะมุมของทางด้านเดมทีม เดมทีมมาเข้าขวาเดมทีม โดนหลักโดนแอร์นิดนึงครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ ฟรีคิกของสอคิดถึงฟาร์ม <laughs> สอคิดถึงฟาร์มครับได้ลูกฟรีคิก กองโจ้บอกขอบังนิดนึง อาจารย์โจโจ้อาจารย์โตโต้บอกถอยไปถอยไป ผู้กองโย เอาชนะนำสามศูนย์ครับโอ้มาบอกเอาชนะสามศูนย์แล้วตกรอบใช่ไหมฮะ <laughs> เอาเตะผิดเหลี่ยมนิดนึงเอาไปไงหน้าประตูผู้ตัดสินให้ฟาวล์ก่อนโอ้โห เอาครับในการดึงนิดนึงผู้ตัดสินหลวงยังไม่มีเหลืองใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะใบแดงไม่เอามา <laughs> ไม่เป็นไรครับอยู่ในดุลพินิจกรรมการ จากตรงราชนาวีใช้เท้าเตะออกมากอสติเอาบอลลงกอสติบอลได้อยู่กอสติจิ้มบอลมาอนุสรณ์พุทธลีอนุสรณ์พุทธลีส่งมาโดนสกัดออกมาอนุสรณ์เอาบอลลงได้อนุสรณ์พลิกไปพลิกมาอนุสรณ์โดนแย่ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ โอ้โหสนุกจริงๆความสามารถคล่องครับอนุสรณ์ปือทะเล นี่ครับมีแต่นักเตะฉมังทั้งนั้นครับ ประสบการณ์เหลือล้นครับรุ่นอาวุโส ไม่แน่จริงไม่เข้ารอบรองชนะเลิศครับมาดูลูกฟรีคิกของทางด้านทีมทีมพี่น้องสกลนครมุกดาหารนครพนมบุรีรัมย์นครสวรรค์ อุดรหนองคาย กองสันติ กองโจมาซ้ายยิงโอ้โหข้ามคานนิดเดียวยังสามประตูต่อสองเหมือนเดิม เดียมทีมพี่น้องนำอยู่ สามสองสองถึงฟาร์มต้องไล่บี้ให้ได้ครับผู้เชษ กองโยโยนยาวไป โดนดักได้หรือเปล่าเข้ามือผู้รักษาประตูจ่าโต้งราชนาวี ตีลังกาสองรอบหนึ่งเกี่ยว เอามาของโยโมงแถวสองอนุสรณ์มาให้กองสติกองสติโดนสกัดนิดหนึ่ง บอลอยู่แดนกลางบอลที่สามดึงบอลลงได้สวยได้บอลอยู่ครับบอลที่สามพามาเข้าซ้ายยิงไม่ตรงกรอบ โอ้โห ป๋าดุยงงว่าทีมไหนนำ <laughs> ป๋าดุยบอกว่าทีมสองคิดถึงฟาร์มไม่ใช่นำเหรอไม่ใช่นะครับ มาดูครับทางด้านของกองหลัง วิบูลย์วิบูลย์จันทจริตจันทพันธ์ส่งบอลมาแดนกลางผู้เล่นน้อยกว่าหมอประสงค์โดนบล็อกหมอประสงค์ตามไปอีกเตะสกัดออกมาอนุสรณ์ได้บอลอนุสรณ์ปืนทะเลพาขึ้นมาอนุสรณ์ปืนทะเลโดนแย่หนึ่งกองสันติ ยิงไกลตรงนี้เป็นไงโอ้โหไม่เข้ากรอบ บอกว่าเซฟด้วยสายตาแล้ว ความมันของป๋าดุยบอกว่ามันจริงๆ ต้องยกให้ฟุตบอลคู่นี้นะครับ พรุ่งนี้ยิ่งมันครับรอบสิ่งที่หนึ่ง มาดูอนุสรณ์อีกครั้งหนึ่ง อนุสรณ์ล้มผู้ตัดสินให้ฟาวล์ มาแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จงโอ้เพิ่งมา ผู้จงหรือผู้ใหญ่จงครับ ผู้ใหญ่ลี <laughs> ฟรีคิกครับของทางด้านเดิมทีมพี่น้อง สกลนครมุกดาหารนครพนม นครสวรรค์บุรีรัมย์มาโยนมาโดนมองสกัดได้ เด็กเพชรสองคิดถึงฟาร์มชุดเอเด็กเพชรเปิดมาว่างให้คุณเชษคุณเชษแตกแล้วยิงไหมไม่ยิงโอ้โหแม่โดนสกัด ประตูออกมาบล็อกได้ โดนงัดออกมาแต่มีคนเริ่มลงผู้ตัดสินเป่าให้หยุดเกมก่อน ดูผู้เล่นนะครับหยุดเนี่ยลูกเมื่อกี้ถ้าผู้รักษาประตูไม่ออกมาเซฟเป็นประตูแน่นอน โอ้บันเทิงครับเป็นสตาฟบันเทิงลงไปแล้วขอบคุณมากน้องบันเทิง ดูแลกันด้วยนะ ผู้บรรยายก็ขอกินน้ำดื่มเป็นของของป้าดุยก่อนหมายเลขแปด ก็ไม่เป็นไรครับเป็นเกมกีฬาเถื่อนเออมีรถตู้เถื่อนรถบี้บี้ตลอดนะมีรถบี้เถื่อนรถตู้เถื่อนนะเป็นสตาฟโค้ชให้กับทางด้านของ เดียมทีมพี่น้องสกลนครนครพนมมุกดาหารบุรีมาหมด <laughs> เจ็บมากไหมครับ อาจารย์สน ลงอ๋อออกไปข้างนอกสนามแล้วเอาดูเกมต่อเฟรมป้า หมดเวลา เวลาเดินต่อครับมาดูลูกจับบอล อาจารย์โตโตอธิบายให้ฟังก่อนว่าเป็นยังไงเหตุการณ์อ่า แต่ลูกจับบอลแล้วลูกหัวใจครับลูกแจกหัวใจโอเคครับลูกแจกหัวใจสปิริต เอาเล่นเลยเหรอเอาเล่นเลยโอเคครับ เราลูกแจกบอลมาบอลเข้าขวายิงไกลประตูรับรับสบายสบาย ไหลบอลให้คุณเชษครับทางด้านของสองคิดถึงฟาร์มชุดเอคุณเชษ เปิดให้คุณจงคุณจงหรือผู้ใหญ่ดี ผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่จงมาใหม่ครับเริ่มมาครับซ้ายผู้ใหญ่ดียิงเข้าซองจับรถโอ้โหเกือบไปแล้ว มีพี่แงะรออยู่แล้วครับ ราชนาวีใช้เท้าเตะโด่งออกมาให้กองสันติกองสันติกับกองโจกองโยโอ้โหโมงสกัดคุณเชษเอาบอลมาทุ่มเร็วทันทีให้คุณจงคุณจงหรือผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่ดีให้คุณเชษคุณเชษโยนยาวไปหน้าโดนวิบูลสกัดออกก่อนเป็นลูกทุ่มของสองคิดถึงฟาร์มชุดเออีกครั้งหนึ่ง สองถึงสามสี่โยนมาหน้าประตูยิงด้วยซ้ายโอ้ไม่แง่ไปถึง ยิงครั้งหนึ่งไปประตูเปล่าโอ้โหแม่ครับหมอประสงค์จากนาอุดมง้างครับแม่ง้างอย่างนาอุดม แม่แล้วก็ประตูบินไปบินมาปีกหักหรือเปล่าไปดูกันหน่อย โอ้โหเอาดูครับดูเกมก่อนหยุดเกมมาให้อยู่เมียบ่นไม่ต้องมาเตะแล้ว <laughs> ก็นี่นะครับเหตุการณ์ของการจัดฟุตบอลรุ่นอาวุโส ส่งได้ไม่จำกัดเพราะว่า กลัวว่าเมียไม่ให้มาต้องราชนาวีเออกระเพกกระเพกครับปีกไม่หักครับขาหัก <laughs> ลุกขึ้นมาเตะเองด้วยโอ้โหครับจากต้องราชนาวีเตะ ตรงนี้มอง แบบเปลี่ยนทิศเปลี่ยนแดน ไม่น่าเชื่อ รองโจ้ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับแม่โยนมาได้เปรียบว่าตรงนี้กองโจ้ครับทำแฮตทริกแรกของท่านนะครับ ทำให้ทางด้านของเดียมทีมพี่เพื่อนน้องสกลนคร ต้องไปดูครับบทพุทธการครับว่าจะเป็นยังไง โอ้มองเปลี่ยนแดนครับประตูออกมาไม่เจอบอลก็อย่างนี้ครับประตูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รูปแบบนี้ ดูเกมต่อครับ มาอีกครั้งหนึ่งให้กองโจ้กองโยสกัดได้ทีเงี้ยทีเงี้ย ได้บอลอยู่ครับทางด้านของตอนทางให้ผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่จงโยนมาให้ผู้เชษผู้เชษโยนไป ผู้ใหญ่ลีครั้งหนึ่ง ผู้ใหญ่จงผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่ลีเข้าซ้ายลูกถนัดไม่ยิงครับโอ้โหส่งพลาดนิดนึงสวนกลับมาครับทางด้านของเดียมทีมเดียมทีมพามาหมายเลขสามพามาล็อกล็อกก็จ่ายมาให้ทางด้านอนุสรณ์เพื่อนเลยอนุสรณ์เพื่อนเลยโอ้โหไม่ยิงให้กองโจ้ครั้งหนึ่งกองโจ้เข้าซ้ายยิง โดนบล็อกเตะสกัดออกครับนาอุดมให้กูเชษกูเชษได้บอลกูเชษกูเชษพาไปกูเชษถึงจังหวะนิดนึงกูเชษกูเชษพาไปอีกครั้งหนึ่งกูเชษไม่ทันหรือเปล่าโอ้ยังได้ครับกูเชษได้เปรียบผู้ตัดสินให้เล่นต่อเล่นต่อกูเชษเปิดมาให้หมายเลขยี่สิบสี่เข้าขวายิง ชนคานโอ้โหแม่ เอามาครั้งหนึ่งทางด้านของ กองสันติ อนุสรณ์ บอลก็ทางตกที่ฟาร์มเสียฟาว กูเชษโอ้โหตอนนี้หายใจก็ได้หนึ่ง แหมผู้บรรยายก็สุดมันเหมือนกันอาจารย์สนบอกว่าเป็นไง โอ้
เจ็บแล้ว
โอ้ป๋าดุย อาร์เซนอลนำสามศูนย์แล้วว่างั้น แต่ที่ในสนาม Smile Soccer ตอนนี้โอ้โห ความสุขสนุกไร้ขีดจำกัดจริงๆครับ ข้างผมก็มี เบียดเรียกขามาฮะ เล่นกันแบบสุดมัน ถึงจะมีสกอร์ทางด้านของทีมทีมพี่พน้องสกลนครมุกดาหารนครพนมบุรีรัมย์นครสวรรค์นำอยู่สี่ต่อสอง โอ้โหฟ้าดุยว่าจากนำสองศูนย์ แล้วแรกเป็นสี่สองนี่ก็คือเกมครับเกมการแข่งขัน สัญญาณมาแล้ว ยิงไกลตรงนี้ทัดบอล และ รีบเอาบอลมาตั้งเตะมุมครับ ใหม่ๆหนึ่งเตะอัดแน่ตรงนี้เสียลูกทุ่มของทางด้าน เดียมทีมพี่มน้อง แข่งทั่วแผ่นจริงๆที่สนามสมาชิกเกอร์นี่หลายท่านมาจากต่างจังหวัดนะครับแหม มาใหม่ครับทางด้านของอาจารย์สนให้เป็นลูกทุ่มของ เดียมทีมครับเป็นฝ่ายได้ทุ่มบอล อนุสรณ์ปืน ทุ่มให้กองโจ้กองสติ กองตีส่งขึ้นหลังวิบูลย์สิริจันทพันธ์ วิบูลย์ในบอลซ้ายโยนมาให้อนุสรณ์โดนโมงสกัด เข้าทางด้านของหมอประสงค์นาวดม ผู้ใหญ่ลี ภูเชษ จับบอลได้อยู่ครับสองถึงฟานยังไม่ออกส่งมานี่แงะหลุดนิดนึงปาไก่ตรงนี้โอ้โหง้างมาจากทางมานครับกองอยู่ แต่ไม่เข้ากรอบ เหลือเวลาอีกสิบสองนาทีครับครึ่งเวลาหลังลุ้นกันนะครับตอนนี้ทางด้านของฝั่งเดียมทีมพี่บรรดอง จะหันตูดแล้วเกาให้หน่อยนะ มาดูครับ เตะออกจากประตูขึ้นมากองโจ้มาแล้วประตูโอ้โหลงพื้นข้ามคาไปนิดเดียว นะ มาดูบอกรอหกสองก่อนไว้ครับโซ่ค่อยลง นะเปิดเกมใหม่ครับสองถึงฟาร์มชุดเอหมอประสงค์ให้กองโย สั้นๆกองโย หนึ่งจังหวะหนึ่งกองโยชิปบอลยาวไปแต่อกลงได้สวยครับ บอลอยู่ในเท้าแล้วสองถึงฟาร์มนอกส้นให้เพื่อนไม่เข้าใจกัน เก็บบอลไปเล่นได้สำหรับทีมทีมทีมอนุสรณ์ ส่งพลาด เป็นทางด้านคุณเชษได้บอลคุณเชษสองถึงฟาร์มชุดเอคุณเชษพาไปแล้วคุณเชษพาไปแล้วคุณเชษโดนบล็อกอีกหนึ่ง บอลแย่งกันอยู่เลยโอ้ไม่เข้าใจกันคุณเชษยังได้บอลคุณเชษส่งไปให้คุณจงคุณจงเปิดมาหน้าประตูโดนสกัดออกมาอ้าวสวนกลับมาอนุสรณ์อนุสรณ์พุทธเดชส่งให้กองโจ้กองโจ้พาบอลนี้มากองโจ้ได้บอลกองโจ้กองโจ้เข้าซ้ายกองโจ้ยิงโดนบล็อกโอ้โห แหมสนุกจริงๆมาที่สนามสมายช็อกเกอร์แห่งนี้ครับสุขสนุกไร้ขีดจำกัดครับ มาดูลูกเตะมุม เดียมทีมเป็นฝ่ายได้ลูกเตะมุม คือนำอยู่สี่ประตูต่อสองผู้ตัดสินให้เล่น ป่ายิงไม่เข้ากรอบครับออกเส้นหลัง แต่เป็นลูกตั้งเตะออกจากเส้นประตูครับของทางด้านสองถึงฟาร์มชุดเอ สองถึงฟาร์มชุดเอให้คุณเชษฐ์คุณเชษฐ์โดนบีบ คืนมาขวาให้กวางโย กวางโย กระโดดอุ้ม มาดูทางด้านของกองโจ้ขึ้นมากองโจ้ กองโจ้ไหลมาอีกครั้งหนึ่งมาได้สามทำท่าหลอกกองโจ้ครับกองโจ้ได้บอลกองสันติลงเข้าซ้าย จ่ายสั้นๆกองโจ้เท้าสุดเท้าเลยดีครับขึ้นหลัง เท้าซ้ายเปลี่ยนให้แดนกลาง สองคนได้บอลแล้วส่งให้อนุสรณ์อนุสรณ์หาที่ว่างอนุสรณ์พุทธนีโดนสไลด์ดึงจังหวะหนึ่งอนุสรณ์มาให้กองโจ้เข้าขวายิงข้ามคาน โอ้โห ป๋าดูว่าระบบนี้ใช้ได้เลย มาดูเกม ผู้ตัดสินว่าไงไม่รู้ฟาวเอาฟรีคิกของสองคิดถึงฟาร์ม พี่โยเออ พี่โอแล้วฮะพี่โอมาแล้ว พี่โอมาแล้วเปล่าพี่โอเล่นเร็วทันทีครับผู้ตัดสินเล่นเลยครับซ้ายยิงโอ้โหแม่ผู้ใหญ่ดี หรือครูจงยิงไม่เข้ากรอบ ครึ่งเวลาแล้ว มาดูต่อครับทางด้านทีมทีม ได้บอลก็ เดินมาให้วิบูลย์วิบูลย์เปิดทางด้านของกองโจ้แล้วครับกองโจ้ ดึงมาให้วิบูลย์หรือเปล่าโอ้ให้ผู้กอง นาวิกลงมาใหม่ครับ กองนาวิก มาผู้กองนาวิกได้บอลผู้กองนาวิกมองขวา เปิดมาให้กองโจ้กองโจ้เปิดมาหนึ่งสองมาโอ้ไม่ได้ได้อยู่มาได้สามยิง ไม่เข้ากรอบโอ้เสียดายครับตรงนี้ไม่เต็มข้อเท่าไหร่ อ่าออกเส้นหลังครับเป็นลูกเตะออกจากเส้นประตูของ สองคิดถึงฟาร์มทีเดียวเล่นเร็วทันที เพราะบอลมา ในทางด้านของ หมอประสงค์นาวดม หมอประสงค์นาวดมเปิด โดนไล่โดนบีบ จ่ายมาครูเชษได้บอลครูเชษทำท่าจะลงผ่านไม่ผ่านเอาแฮนด์บอล เล่นเร็วทันทีเปิดมาทางซ้ายให้ครูจงครูจงผู้ใหญ่ดีซ้ายครูจงชอบแล้วซ้ายแม่ถนัดแต่ว่าไม่มีโอกาสเข้าซ้ายไปแง่ยิงโดนบล็อกครูเชษจึงอยู่แถวสองครูเชษ โดนแยกหรือเปล่าเปรียบ ไม่ได้เปรียบแล้วว่าเป่าลูกบีก่อนครับลูกฟรีคิกของทางด้าน ทีมทีม พรุ่งนี้อย่าลืมมาชมมาเชียร์นะครับรอบชิงชนะเลิศเลยครับพรุ่งนี้ สองคู่ครับคู่ชิงอันดับสามกับคู่ชิงชนะเลิศทีมไหนจะได้ครองถ้วยพร้อมเงินรางวัลอันดับหนึ่งสองสามและสี่ จ่าโต้งราชนาวีโยนยาวมาทีกำขึ้นมาครับสวนกลับมาครับทางด้านของกองสติไม่ผ่าน ทางด้านสองถึงฟาร์มครับคุณเชษได้บอลบ้างคุณเชษได้บอลคุณเชษพาไปแล้วคุณเชษแม่จะยิงไม่ยิงไม่มีโอกาสอ้าวสวนกลับมาทางด้านของผู้กองราชนาวี บอลได้อยู่ครับทางด้านของทีมทีพี่มนอฟ ก็ผู้กองโยสกัดออก เออเหล็กเพชรเจ็บนะครับวันนี้ อ้าวคนตกรอบของทางด้านทีมทีพี่มนอฟครับกองโจขอกำแพง อาจารย์สนวัตยกำแพงเรียบร้อยวิบูลย์สิริจันทพันธ์ สองกล้องมองเกม สองจันทพันธ์กับกองโจ้ โอ้นี่เหล็กเพชรเจ็บครับวิบูลย์เปลี่ยนให้กองโจ้กองโจ้พาบอลมาว่ากองโจ้ยิงด้วยซ้ายเอาประตูดับลูกยิงไม่เป็นประตู โอ้ยังเซฟได้ประตูเบิ้ลบอลยาวเลยครับ มาแดนกลางแดนกลางส่งให้กุจงกุจงช้านิดนึงอ้าวสวนกลับมากองโจ้ สติสับขาร้อยหนึ่งไหลมาให้แล้วกอง ราชนาวีมาครับกองราชนาวีได้หรือเปล่ายังไม่ได้ เหลืออีกสามนาทีสุดท้ายครับจะได้หรือเปล่าครับทางด้านของสองจุดถึงฟาร์ม ต้องเร่งเครื่องครับเพื่อตีเสมอให้ได้ยิงจุดโทษครับถ้าเสมอ นำอยู่สองลูกผู้จง อุบลด้วยนะอ่าอุบลด้วยมาใหม่ครับทางด้านของเดียมทีมได้บอลเดียมทีมดึงจังหวะนิดนึง ไม่รีบ <laughs> ไม่เข้าก็ไม่รีบไม่ไม่หักไม่ส่งอ่าครับเนี่ยเป็นเทคนิคจริงๆวิบูลย์จะมาใหม่ครับทางด้านของ หมอประสงค์นาอุดม ให้ทางด้านผู้กองโย ผู้กองโยให้หมอประสงค์นาอุดมครั้งหนึ่ง หมอประสงค์นาอุดมเปิดมาหน้าประตูให้ครูจงผู้ใหญ่ดีโดนบล็อกโอ้โห ผู้ตัดสินบอกให้เป็นลูกทุ่มของทางด้านเดียมทีมเหลือเวลาอีกสองนาทีสุดท้าย ก็จะรู้ผลว่าทีมไหนจะได้เข้าชิงอันดับสามกับ อันดับที่หนึ่ง พรุ่งนี้นะครับพบกันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น คู่ชิงที่สามกับคู่ชิงชนะเลิศ มาดูบอลโอ้โหแม่จะผิดเหลี่ยมนิดนึง มองออกครับ จากเส้นประตูของทางด้านทีมทีมพี่พน้อง จากโต้งราชนาวี เตะยาวมา โดนผู้กองโยโมงสกัดเข้าเท้าทางด้านของผู้เชษ ผู้เชษ ดึงจังหวะมีฟ้าผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่จงให้ผู้เชษ ผู้เชษได้บอลผู้เชษพาไปผู้เชษพาไปแล้วโดนสไลด์นิดนึง บอลออกมาผู้กองโยได้บอลครับเก็บบอลในหลังผู้กองโยโยไปหน้าประตูลูกนี้เป็นไงประตูจับดูนิดนึง แล้ววิบูลย์จันทพันธ์วิบูลย์สิริจันทพันธ์ได้บอลมาวิบูลย์ส่งมาทางซ้าย ทางซ้ายให้ทางด้านของผู้กอง ราชนาวี บอลอยู่ในทางหมายเลขสามผู้กองราชนาวีได้บอลผู้กองราชนาวีหาจังหวะให้ดูเปิดทางขวา วิบูลย์สิริจันทพันธ์ส่งขึ้นหลัง ตั้งเกมใหม่ครับ บอลทางด้านของทีมทีมพี่พน้องสกลนครนครพนมมุกดาหารนครสวรรค์บุรีรัมย์หนองคายอุดรมาหมดครับกองโจ้กองโจ้โดนสกัดได้หนึ่งและเป็นลูกทุ่มของทางด้าน เดียมทีมพี่พน้อง คุณอาหมดผีบอกเปลี่ยนใครครับ เปลี่ยนได้เลยครับ ทุ่มบอลมาโมงสกัดได้ แดนหลังเป็นผู้กอง ราชนาวีมองมาให้กองโจ้กองสันติ ผู้ทำในทีแรกวันนี้คนเดียวกองสันติได้บอลสับขาหลอกกองสันติกองโจ้ไหลบอลให้มาเลขหก ขึ้นหลังไป และเป็นการตั้งรับของทางด้านของทีมทีมพี่น้องสกลนครนครพนมมุกดาหารนครสวรรค์และผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันคู่สุดท้ายรอบรองชนะเลิศผลปรากฏว่าทีมเดียมทีมพี่น้องสกลนครมุกดาหารนครพนมบุรีรัมย์นครสวรรค์หนองคายอุดร ชนะทีมสองถึงฟาร์มชุด เอ ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองขอบคุณทั้งสองทีมครับขอบคุณทุกท่านที่เข้าสู่สนามสมัยเกอร์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ สร้างสีสันให้นะครับที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนในการนี้ขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ยอดพี่เอ้ย ตะคิวขึ้นแล้วดิ แล้วแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเรานวดเดี๋ยวเรานวดเดี๋ยวเรานวด
แต่มันไม่ ที่วันนี้ ถ้าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด